สกินใหม่ของ ROV มีข่าวดีก็คือไม่มี skin carry เลยก็น่าจะเป็นเรื่องดีแหละ เพราะว่า สองสาม เดือนมานี้คือ main carry น่าจะหนักพอสมควร แต่มีข่าวร้ายสำหรับ main tank นะคะ skin tank มาเบิ่มๆเลยจ้า ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็ว ปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติม ROV ในราคาที่ถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Termgame ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ skin tank เยอะจริงๆนะ ถึงแม้ว่า meta นี้มันจะโดน carry ลูบคมก็เถอะ แต่เรามาดู skin แรกกันก็คือจะเป็น skin ของอิฟเน็ตจะเรียกต้นไม้ของพ่อคงไม่ได้แล้ว เยลลี่ขนมอะไรเต็มไปหมด แต่มีเอฟเฟกต์ไหม ไม่รู้สิ น่ารักขนาดนี้กลัวไม่มีก็เกิน อืม แต่อันเนี้ยชัวร์ป้าบว่าไม่มีแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ออาต้าเป็นคนที่รวย skin นะ แต่ skin นี่คือระดับไม่สูงเท่านั้น ไม่มีเอฟเฟกต์เลย main อาต้านี่รอจนท้อแล้วมั้ง นี่ขนาดไม่ main ยังท้อแทน ต่อมาเป็น skin ของโตโร่ที่จะมีเอฟเฟกต์แน่นอน และแหล่งข่าวบอกว่าอาจจะลงลูกแก้วทองด้วย อันนี้อยากจะให้ฟังหูไว้หูนะ เพราะมันก็มี skin ที่ลงลูกแก้วทองที่ไต้หวันแต่ไทยไม่ลง เช่นเอลสูดีเจเป็นต้น ที่ไทยดันเหลี่ยมเอา skin อารัมเข้ามาแทน เพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะระแวดระวัง skin โตโร่อันนี้ มีสิทธิ์โดนเหลี่ยมได้ทุกเมื่อ ต่อมาเป็น skin ของซีเนียลที่จะลงใน Valor Pass เดือนถัดไป เลเวลหนึ่งแน่นอนจะไม่มีเอฟเฟกต์โอเค ข้าม คนต่อมานี่ไม่ใช่ skin นาคอสของ HOK แต่อย่างใดแต่มันคือมีน่าที่โคตรหล่อโคตรผัว พระเจ้าช่วย มาดแมนสุดๆ แล้วก็เป็น skin Valor Pass นะจ๊ะ skin นี้จะตีคู่มากับอาเลนที่พอมองดูแล้วดูหน่อมแนมขึ้นมาเลยเมื่อเจอมีน่า อาเลนจะมีสีชุดเปลี่ยนที่เราจะได้เห็นโมเดลคร่าวๆ อ่า อาจจะเป็นเพราะหมวกมั้ง มันเลยรู้สึกว่าแปลกๆแฮะ หน้าอาเลนมาดูซุบๆ อืม แต่ออร่าผัวของมีน่าจับตั้งแต่รูปโปรไฟล์ยันอีโมจิ โอ้โห มันจะหล่ออะไรขนาดนั้นวะ หรือต้องเรียกว่าพรีมีน่าดีนะ โดย skin อันเลนพรีมีน่าแล้วก็ซีเนียลจะลง Valor Pass นะจ๊ะ รักใครชอบใครก็ไปจับจองกันได้นะจ๊ะ Valor Pass ซีซั่นหน้า และก็จะมีรูปโปรไฟล์กรอบอีโมจิที่เขาบอกว่าเป็น skin อีกนิด ที่ชนะการประกวดอันนี้ ไม่ตรงปกค่ะ ไม่ตรงปกค่ะ แม่เวียดนามสามนาทีค่ะสามเป็นตอนกาลีเลยนะให้ตายดิ เป็น skin ที่ฉันคาดหวังที่สุด ฉันจะได้ผัวแห่งชาติคนใหม่ไม่ใช่ไอ้แก่นี่ แม่งเลย บ่นเรื่องไอ้แก่กูได้ skin ไอ้แก่มารีวิว เยี่ยม ไม่เป็นไรท่องไว้ของฟรี คือ skin นี้มันแจกฟรีมาสักพักแล้วแหละ แต่ตอนกดรับอะฉันดันไม่ดูไงว่า มันเป็น skin ของใครก็คิดว่า skin หายไปไหนฟะ สุดท้ายก็เจอแล้วเป็น skin ของต้นฉบับเซริก้า ใช่จ้ะเซริก้า HOK เป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นใคร main เซริก้าก็หยุดคาดหวังที่ได้ skin สวยๆจาก HOK นะจ๊ะ เพศมันไม่ตรงกัน skin นี้เป็น skin เซตเดียวกันกับปลาหมึกหน้าหล่อแล้วก็ลูก skin เซตแห่งชายแท้เพราะว่า skin นี้มันมีหลายตัวมาก และก็มีแต่ผู้ชายค่ะ อืม ถึงได้บอกว่าเป็นเซ็ตชายแท้ เป็น skin ฟรีที่ฉันคิดว่าเหลี่ยมมามาขายก็ไม่น่าจะมีใครบ่นนะ เพราะว่ามันสวยๆเซริก้าไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเรายังไงมันก็ต้องรอของหน่อยๆ แต่ว่าจังหวะนี้คงไม่ต้องรอแล้วมั้ง ตัวแตก และเฮ้ย อายากูจะแตกตาม และโดน stun ไม่ อย่าทำ support กู โอ้โห สมอเรือทุบหน้าไปและไอ้นี่คนม้าอะไร อืม มันของเล่นใหม่ของ HOK นะ คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเรือไปชนหน้าเขา คนม้าที่สามารถ stun ศัตรูได้ แต่ก็ stun ได้ครั้งเดียวแล้วก็เป็นกระสอบทราย และก็ลดขน item อะไรสักอย่างที่ยังไม่เคยใช้ แล้วก็ไม่คิดจะใช้ด้วย สามนาทีทุกอย่างยังปกติดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น และแต่ฉันโดนดึงขา ไม่ กระโดดมา ยิง ยิง อ้าว ดึงเหรอ ดึงเหรอ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ตำนานบทใหม่ ดึงป้อมศัตรูมายิงหัวตัวเอง อะไรฮะ จะดับเครื่องชนไหม แล้วก็อยากปล่อยเรือไปแล้วก็ยิงโป้ง โป้ง โป้ง ไม่ได้เล่นเซริก้า อาร์ วี นาน มันมีศูนย์เล็งแบบนี้ไหม แต่อะไรยิง ยิง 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 โอ้โห เออหือ เกือบตุย กูวางแถบไม่โดนด้วยประเด็น ฝั่งนู้นเป็นเอเลนดอร์นะ มันจะวิบวับหน่อย แล้วโดนดับเครื่องชนอะฮืออาฮ่า ไม่นะ โดดมาดึงหนึ่งแต่ ฉันรอดไหม รอดไหม รอดไหม รอดไหมหู เกือบจะรอดนะเนี่ย ความจริงเกือบลากคอเอเลนดอร์ไปได้อยู่ด้วย ใครไม่กดยอมแพ้วะ ไม่ยอมเว้ย อืม เดี๋ยวนะ ฝั่งฉันมีโจโฉด้วยเหรอ ไม่สิ ฝั่งกูมีป่าด้วยเหรอ และเทนกูเข้าไปทำไม ไม่นะเทน ใครมันสแปมกดยอมแพ้รัวๆอย่าให้รู้นะ ยืนกระจุกอย่างนี้ไม่ใช่ว่ามันบึ้นเรือมานะนั่นมันบึ้นมาจริงด้วย แล้วมันบึ้นไปโดนใคร ไม่รู้ แต่กูตั้งป้อมยิง ยิง ยิง อ่ะ กูเล็งผิด ไม่ เหมือนซิลิก้าเราจะไม่ได้มีศูนย์เล็งแบบนี้ใช่ไหม อืม วุ่นวายแท้เนาะ เก็บโบ๊ทบอลไม่ได้ แต่ฉันก็โดนจิ้วจิ้วของเอเลนดอร์มาให้ อ้า เอื้อ มาให้นาคอสไม่แรงจังฟะ เหลือป้อมไว้ทำไมติ่งหนึ่งยิงแม่งตรงนี้แหละ ยิงแม่งตรงนี้แหละ แล้วใครมาสตาร์ทเครื่องมา โอ้โห ดีนะมันติดหิน แต่อะไรจ๊ะ มีเรือมาเหรอ พี่ก็มีเรือมาจ้ะ ตีธรรมดา แล้วใคร โอ้ไม่นะ ลำตัดลำเตอร์ ลำตัดลำเตอร์ ไปเลยโจโฉคุง โจโฉคุง โอ้โห ฟันโคตรหลัว โคตรหลัว โคตรโหด โคตรอันตราย โมบอลอนตัวแตกและ เอเลนดอร์ก็มองเท่งไป ทำไมกูรู้สึกเองหรือว่ามิดเลดี้ไม่ค่อยอยู่กับเราเลยแฮะ ฉันรู้สึกว่าฉันเป็น carry ที่ห้าวตีนสุดๆ โอ้โห โดดเข้าไปกลางดงตีนมันจะมี carry ไหนเขากล้าทำแบบนั้น และถ้าห้าวมากก็จะตุยแบบนี้แหละค่ะ อืม นั่นแหละ อย่าไปหาทำนะคะ ใจกล้าหน้าด้านเข้าไว้ นิ่งไว้ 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 เรือ เรือจะชนหน้ายังไง ก็นิ่งไว้ หลังจากทำเรื่องเสียหมา carry มานานได้เวลาแอปเป็น carry ที่ดีในการตีบ้าน ตีบ้าน ตีบ้าน อืม อีกสักเกมแล้วกัน ลืมชื่อโกโบไปแล้วแต่ว่าพ่อซาต้าผัวอาญานกกระปูด ชื่อทั้งหมดที่กล่าวมามันคือไอ้นกตัวที่อยู่ข้างๆฉันโอเคอย่าเข้าใจผิดว่าหมอนี่เป็นต้นฉบับซาต้านะแต่ร่างต้นพี่แกมันหน้าคล้ายทาจิอยู่นะก็เคยแซวๆว่าด้วยความที่หน้ามันคล้ายทาจิแล้วก็เหมือนซาต้าก็เลยตั้งชื่อว่าซาจิย้อนบอกมาสามเลยเหรอพี่ มีคนหลงตรงนี้โอ้โหตัวแอบเนียนกับสีหมูป่าอยู่นะอืมยังรู้สึกว่ายังไม่ชินกับการ ulti และเล็งเท่าไหร่แฮะยิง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 โป๊ะคีบตีแม่งเอ้ย เคยพูดหรือยังว่าพ่อซาต้ามันสามารถจะบินโฉบข้ามกำแพงได้แต่จังหวะนี้คงไม่ต้องแล้วมั้งและเฮ้ยเฮ้ยใครมาปล่อยบังใครมาและอ้าวกูฟิงไปไหนมานั่นอ้า ไม่น่าจะมีใครช่วยกูได้บทจะโง่ก็โง่ชิบหายฟิกเกอร์โยกเฉย ลดความเร็วคีบตุ๊กตาแล้วก็ยิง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 อืมลอยให้มันรู้กันไปเถอะนะ พ่อซาต้าทุ่มใครมามองไม่ออกดอเรียโอเคกระสุนกลางกระหม่อมพอดีเป๊ะไม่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 เฮือ แก๊กแก๊กแก๊กเดี๋ยวเข้ามาทำไมเฮือต้องดูดให้ตุยนะโอเคถ้าไม่ตุยฉันจะโกรธมากเอาไอ้กิลเดอร์ไปด้วยจิกมันจิกมันจิกมันขังเพื่อนกูเหรอขังเพื่อนกูเหรอนั่นแหละแล้วยอนเกมนี้รับบทผู้ประสบภัยสุดๆอยู่ในป้อมก็ไม่รอดค่ะโดนโฉบมานี่แน่ โอ้โหถ้ามึงจะดักหน้าดักหลังกูขนาดนี้กูยอมตายให้มึงก็ได้ นี่มันหนังม้วนเดิมเลยนะมายอนโดนโฉบแล้วก็จับทุ่มอ่ะเฮือ น่าสงสารจังเลย มันจะแย่ง Dark Slayer เรากูตั้งป้อมไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม Dark ของเรา Dark ของเราจับทุ่มแล้วก็กระสุนสุดปลายระยะพอดี กระโดดตรงนี้แหละมานี่มีเพื่อนรับหน้าอยู่แน่จริงก็ขี่รถมาเลยขี่รถมาเลยเพื่อนรับอยู่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ จะไปไหน อืมเป็น carry ที่ดีต้องโดดใส่แม่งไปเลยนั่นแหละแล้วก็ยิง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  วู้ มีคนมาตัดคลิปแต่ว่าอ้ายมาสี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ห้าคน รอดให้มันรู้กันไป ฉันเป็น carry ที่ดีต้องตีบ้านแต่ว่ากูโดนยกลอยตีตีตีอ้าวก่อป้อมมันเคลียร์ creep ทันไม่นะ เยี่ยมมาก่อนได้ไหมแต่โอ้โหพันดิตทันและฉันไม่น่าจะได้ออก อ่าฝากลูกเมียเขาด้วยทิ้งกูแฮ่ฉันเริ่มโยนแล้วสิ พ่อซาต้าจับทุ่มมาหนึ่งสองสามสี่ไอ้นี่ก็อึดจังฟะ กลางดงอย่างเงี้ยใครใครเลือดน้อยสุดใครเลือดน้อยสุดอีดอเรียมานี่อีดอเรียหลายรอบแล้ว รีรีสปีดโบ๊ทเก่งเนาะและอะเฮือ อย่าหลบแบบดิจิตอลอย่าตามมานะ อ้าช่วยด้วยมันมาแก้แค้นเออ แล้วกิลเดอร์กิลเดอร์ไม่ใช่กิลเดอร์กูนี่หว่า ขอบคุณตัวแปลงร่างที่แปลงมาเป็นกิลเดอร์ที่ไม่ได้ stun ช่วยอะไรเลย ฮ่าฮ่าฮ่ามุมแคบๆอย่างนี้พี่ชอบค่ะยิงยิงยิงโอ้โหยิงกันสนั่นยิงกันมัน และแต่มันจะมีอยู่หนึ่งตัว เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อกูก็ว่าอยู่ทำไมกูขึ้นเรือบีแจนได้ไอตัวแปลงร่าง เอา Dragon God เอา Dragon God ไม่นะเรือสปีดโบ๊ทมาแต่จับทุ่มแล้วจับทุ่มมาใกล้ไปแต่ฉันยังรอดอยู่ กระโดดเย้งๆมาแล้วก็โป๊ะเข้าให้ เก่งนะใช่ไหมไอเวนนี่มานี่มานี่ พ่อซาต้ากัดตูดแม่งดิ เออ ไอ้นี่ก็ถึกทนเหลือเกิน ไปโฆษณายาชูกำลังซะ หวัดดีจ้ะ ฉันจะเป็น carry ที่ดีรอบนี้ อะไรจ๊ะอีดอเรีย อีดอเรีย เก่งนะใช่ไหม เก่งนะใช่ไหม โป้ง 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 แน่จริงออกมาดิ แน่จริงออกมาดิ แน่จริงออกมาดิก็ตีบ้าน ตีบ้าน ตีบ้าน นั่นแหละ แค่จะมารีวิว skin แถมโหมดธรรมดามันต้องเหนื่อยขนาดนี้เหรอ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า